สวัสดีครับ วันนี้เราอยู่กันที่ไพ่ชัยมงคลอีกครั้งหนึ่งนะครับ วันนี้เราจะมาทำการ pick a card นะครับผม โดยในหัวข้อควรสักการะสิ่งศักดิ์สิทธิ์ท่านใดในช่วงนี้ และไปไหว้พระเสริมดวงอย่างไร เพื่อจะให้เกิดการเปลี่ยนแปลงและดีขึ้นครับ โดยให้เลือกไพ่ไว้ในใจของเรานะครับหนึ่งใบ ใบที่หนึ่ง ใบที่สอง และใบที่สามครับ โอเค ถ้าพร้อมแล้วรับคำทำนายเลยครับ สำหรับคนเลือกใบที่หนึ่งนะครับ บอกว่าให้เราทำบุญกับพระสงฆ์ครับ ไปทำบุญตักบาตรหรือไปถวายพระไตรจีวรนะครับผม เพื่อความเป็นสิริมงคลและกรวดน้ำให้กับเจ้ากรรมนายเวรนะครับ รับรองว่าจะมีการเปลี่ยนแปลงและดีขึ้นแน่นอนครับ เป็นยังไงกันบ้างครับ มาต่อเลยครับ ใบที่สอง ใบนี้บ่งบอกว่าเราต้องสักการะเจ้าที่เจ้าทางที่อยู่ที่บ้าน กราบไหว้บรรพบุรุษ ขอขมากรรมต่อบรรพบุรุษ แล้วชีวิตจะเกิดความเจริญรุ่งเรืองครับ เราไปต่อกันที่ใบที่สามใบสุดท้ายครับ ใครที่เลือกใบนี้นะครับ บ่งบอกว่าควรไปสักการะเกี่ยวกับพระมหากษัตริย์นะครับ ไม่ว่าจะเป็นพระเจ้าตากสินมหาราช พระนเรศวรมหาราช รัชกาลที่ห้า รัชกาลที่เก้า สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่เกี่ยวสายบุรพากษัตริย์ของบ้านของเมืองนะครับ ถ้าได้ไปแล้ว แล้วไปอธิษฐานจิต ไปขอขมา ไปขอพร จะรุ่งเรืองมีความสุขมากๆ โดยเฉพาะใครที่ศรัทธาองค์เสด็จเตี่ยกรมหลวงชุมพร ก็ไม่ควรพลาดเช่นกันครับ เป็นยังไงบ้างครับสำหรับคำทำนาย ขอให้ครูบาอาจารย์ของทุกท่านที่นำพามาเจอคลิปนี้นะครับ อำนวยอวยพรให้ทุกท่านมีความสุขนะครับผม แล้วก็ขอฝากไพ่ชัยมงคลไว้กับทุกท่านด้วยนะครับ แล้วก็อย่าลืมกดติดตามคลิปของเรานะครับผม เพราะว่านอกจากจะมี pick a card จะมีการทำบุญรีวิว พามูพาเที่ยวนะครับ ก็ไว้พบกันใหม่นะครับ ขอบคุณครับ